เออ
โอ้โห
ไม่มันลงตั้งแต่ทีแรกนะ
มันลงไม่ได้แต่ทีแรกแล้วอันนี้คือความทรงจำของรุ่นหนึ่ง
ใช่
รุ่นหนึ่ง
จะบอกว่า
ที่ครูรัฐเขาคิดขึ้นมา
ใช่ใช่แล้วก็
ได้ปลดปล่อยความเครียดได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่เรารู้สึกแบบอัดอั้น
บอกว่าหลายคนสงสัยว่าเอาของสั่งมาไหมคอนเสิร์ตนี้
ค่ะ
มาครับ
มาต้องต้องมาตอกเสาเข็ม
ใช่
พี่ออฟต้องสั่งมาด้วยนะ
มีออฟมีพี่ปอ เอ เอฟ มีทุกคนเลยนะครับทุกคนครบแม่พี่ออฟนะก็มา
มี
พี่ท็อปพี่แปดก็มานะคะ
เรียกว่า เอ เอฟ ยังมากันครบเลย
ใช่
และ เอ เอฟ สองนะครับ
เอ เอฟ สอง
ว่าอะไรดีเพราะตอนอยู่ในบ้านในการลูกเอเชีย
พัชชาพัชชาพัชชา
บอกเลยว่าดิฉันส่งเข้าประกวดค่ะ
พัชชาจ๋า
ดิฉันส่งเข้าประกวดเลยนะคะ
ประกวดอะไร
ซีซั่นที่สอง
ประกวดอะไร
เพลงค่ะคุณคะคุณยืนค่ะคุณอยากมุดรูนะคะไม่ได้ค่ะค่ะเขาไม่ต้องแย่งกันค่ะได้ทุกคนเนาะ
พัชชาเป็นยังไงบ้างในบ้านเราความประทับใจเกิด
ความประทับใจสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่
ใช่ค่ะไม่ตอนสมัยเราเป็นวัยรุ่น
ในบ้าน
ช่วงชีวิตช่วงชีวิตในบ้าน
อร่อยมากค่ะ แต่ต้องขอบคุณซีพีเป็นการส่วนตัว
เออ
ปะโถเอ้ยแต่ว่าดีค่ะเป็นความประทับใจที่ดีเพราะว่าพวกเราเนี่ย เอ สองเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่มี character ไม่ธรรมดาทุกคน
อืม
ดูดูหัวหน้าดูดูดูหัวหน้า
หัวหน้า
แค่ยืนเฉยๆดูแค่ยืนเฉยๆโอ้ยนี่ที่บ้านนั่งใส่เพชรนะ
ผมชอบได้อยู่ที่น้อยมากเลย
พี่ออฟเนี่ยพี่พี่เอ่อเป็นแฟนสังเกตไหมออฟเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปหน้าเขายิ่งเด็กลงนะ
ใช่
ดูแบบว่าเด็กเด็กตลอดเวลาออฟไปทำอะไรมาหรือเปล่า
หน้าทั้งสมองเลยครับ
เป็นหน้าหน้าดูเด็กตลอด
นี่
เรียนรอดอ
ถ่ายละครเรื่องนี่ไม่อยากจะบอกเลยนะ
อ่า
มาขนาดนี้
ไม่เอาไม่เอาผู้กองยอดล้าน
ไม่เอาไม่บอกไม่บอก
หกหกปีทำทีด้วยนะ
เออ
เป็นพี่ตุ้ย
ดิฉันจะบอกว่า เอ เอฟ อยู่มานานมากขนาดละครรี